ดังนั้นการมาทำสมาธิเนี่ยเพื่อให้เราเข้าใจธรรมชาติตรงนี้ ที่เรากำลังยึดติด ความยึดติดเนี่ยว่าเป็นตัวเราของเราเนี่ยพระองค์เรียกว่าสักกายะ สักกายะหรือสักกายันตะ หมายถึงความที่เรายึดติดว่าเป็นตัวเรา เรากำลังยึดติดวิญญาณว่าเป็นของเราเป็นตัวเรา ยึดติดรูปเวทนาสัญญาสังขาร พระองค์จึงสรุปว่า5ธรรมชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่สัตว์เข้ามายึดติด มีมากกว่านี้ไหมพระศาสดาบอกไม่มีละสัตว์ยึดติดแค่5ธรรมชาตินี้5ธรรมชาตินี้1ธรรมชาติไปตั้งอาศัยในอีก4ธรรมชาติ1ธรรมชาติที่ไปตั้งคือวิญญาณหรือจิต ไปตั้งในรูปเวทนาสัญญาสังขาร รูปเวทนาสัญญาสังขารจึงเรียกว่าเป็นวิญญาณฐิติที่ตั้งวิญญาณ เราก็จะเห็นว่าจิตเราในเวลาเคลื่อนไปเนี่ย ถ้าออกจากรูปปุ๊บก็จะไป ในขันธ์ทั้งสาม เวทนาบ้างสัญญาความจำได้หมายรู้บ้างสังขารความปรุงแต่งบ้าง กลับมาที่รูปบ้างมันจะวนอยู่อย่างนี้สี่ธาตุสี่ธาตุเป็นธาตุเป็นที่ตั้งของวิญญาณ เรากำลังมาเรียนรู้ความเป็นตัวเราของเราว่าตัวเรามีกี่ธาตุมี5ธาตุยึดทั้งหมดเลยยึดทั้ง5ธาตุว่าเป็นของเรา ดังนั้นขณะที่เราคิดสิ่งใดดำริสิ่งใดปุ๊บ วิญญาณมีที่ตั้งที่ตั้งนั้นถูกเรียกว่าภพองค์จึงเปรียบภพเหมือนผืนนาวิญญาณเหมือนเมล็ดพืช จากนั้นพระองค์เนี่ย ขยายความเข้าใจไปในเรื่องของคำว่ากรรมกรรมก็คือภพ คือที่ตั้งของ จิตหรือที่ตั้งของวิญญาณนั่นเอง พระองค์จึงเปรียบกรรมเหมือนผืนนาวิญญาณเหมือนเมล็ดพืช เมล็ดพืชปลิวตกลงไปบนผืนนาชื่อว่ามีกรรม ดังนั้นเวลาเมล็ดพืชปลิวตกลงไปที่ผืนนา เมล็ดพืชก็ต้องเจริญเติบโตในผืนนานั้น การเจริญเติบโตขึ้นมาเนี่ยถูกเรียกว่าเป็นวิบาก วิบากของกรรม หรือถูกเรียกว่าเป็นภพ หรือชาติเกิดขึ้นแล้ว พระองค์จึงบอกว่าเวลา ธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่ กามาภโวก็เกิดขึ้นกามาภพก็เกิดขึ้น ธาตุปานกลางวิญญาณไปตั้งอยู่ รูปภโวก็เกิดขึ้น ธาตุปานกลางคือมัชฌิมายะธาตุยา วิญญาณังปฏิทิตัง รูปภโวก็เกิดขึ้น การเกิดหรือการอุบัติหรืออุปติ คือการที่เมล็ดพืชนั้นเจริญงอกงามไพบูลย์ในผืนนานั้น หรือก็คือจิตนั้นเมื่อรับรู้แล้วก็ผูกติดกับอารมณ์ต่อไป การผูกติดกับอารมณ์ต่อไปพระองค์เรียกว่าเป็นสัญโยคะสัญโยคะแปลว่าจิตผูกติดกับอารมณ์ อำนาจอะไรที่ทำให้มันผูกติด อำนาจของความเพลินความพอใจ พระองค์จึงเรียกธรรมราคะธรรมนันทิ ธรรมะคือราคะกำหนัดด้วยความพอใจ ธรรมนันทิ ธรรมะคืออำนาจความเพลิน เป็นเหตุให้จิตเนี่ยผูกติดกับอารมณ์ไป เราจึงรู้สึกว่าขณะที่เรารู้ลมหายใจอยู่เนี่ยแล้วเราหลุดไปคิดปุ๊บเนี่ยเราอยากจะคิดต่อ เราก็คิดต่อ อยากจะรู้นามธรรมเนี้ยต่อไป ทีนี้ มันเลยต้องฝึกให้จิตมาอยู่กับกายให้มีกายเข้าไว้ เรียกว่ากายคตาสติ มีกายหรือมีลมอานาปานสติ สมาธิ ความตั้งมั่นตั้งมั่นในการมีลมหายใจ รู้ลมหายใจอยู่มีการรู้ลมอยู่ตลอด การที่เราทำอย่างนี้เรื่อยๆเราก็จะ เห็นกระบวนการทำงานของธรรมชาติ ซึ่งธรรมชาติเหล่านี้ไม่ใช่ของเราเลย แต่สัตว์กำลังหลงผิดเข้าใจผิดคิดว่าธรรมชาติเหล่านี้เป็นของเรา ทีนี้การที่จะเข้าใจว่าไม่ใช่ของเราได้เนี่ย พระองค์ก็ย้อนกลับมา เราก็เห็นมันเคลื่อนไปเคลื่อนมา การที่เห็นมันเคลื่อนไปมาเนี่ยแสดงว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงถูกต้องไหม มันมีการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงเนี่ยเรียกว่าอนิจจัง หรือเรียกว่าวโยความเสื่อม มันเคยอยู่อย่างเนี้ยแต่มันเสื่อมหายไป แปรไปเปลี่ยนไป เรียกว่าวโย การเกิดขึ้น เรียกว่าอุบัติ หรือชาติ ชาติก็แปลว่าเกิดอุบัติก็แปลว่าเกิด หรือสมุทัยก็แปลว่าเกิด หรือนิทานะก็แปลว่าเกิด ให้ทราบว่า บางครั้งเนี่ยการอธิบายธรรมะพระผู้มีพระภาคเนี่ยอธิบายการเกิดซ้อนเกิดเนี่ยมันจึงต้องมีคำศัพท์ว่าเกิดหลายคำ นั้นชาติก็เกิด อุบัติก็เกิด นิทานะก็เกิดสมุทัยก็เกิด นั้นการเกิดก็มีขึ้น วิญญาณเรียกว่าวิญญาณเจริญงอกงามไพบูลย์ในอารมณ์นั้น นั่นคือเราคิดเรื่องนั้นต่อ หรืออีกอย่างเรียกว่าวิตกวิจาร วิตกแล้วก็ไปนึกคิด แล้ววิจารก็คิดต่อ อย่างกามวิตกเนี่ย พระองค์ก็บอกมีเป็นธรรมมีเหตุเกิด ไม่ใช่ธรรมไม่มีเหตุเกิดเหตุเกิดของกามวิตกคืออะไร มีกามธาตุมีกามสัญญา มีกามสังกัปปะ ทั้งหมดนี้ ถูกเรียกว่าเป็นกามวิตก ดังนั้นกามวิตกประกอบด้วยตัวธาตุการหมายรู้ในธาตุการปรุงแต่งในธาตุ รวมทั้งหมดคือกามวิตกนะ เมื่อวิตกแล้วเราผูกติดกับอารมณ์ต่อไปวิจารณ์ การวิตกวิจารณ์ในเรื่องกาม เป็นอกุศลปรงให้ทิ้ง วิตกในเรื่องพยาปาทวิตก วิตกในเรื่องพยาบาท วิหิงสาวิตก วิตกในเรื่องการเบียดเบียน สิ่งเหล่านี้เป็นอกุศล ที่พระศาสดา ให้เราละให้เราทิ้งเมื่อเราคิดเรื่องเหล่านี้ขึ้นมา ดังนั้นพระองค์บอกว่าถ้าจะวิตกวิจารณ์ให้วิตกวิจารณ์เรื่องอะไร เนกขัมมะ หลีกออกจากกาม เรียกว่าเนกขัมมะวิตก เนกขัมมะวิตกก็เป็นธรรมมีเหตุเกิดไม่ใช่เป็นธรรมไม่มีเหตุเกิด อาศัยอะไรเล่าอาศัยเนกขัมมะธาตุ เนกขัมมะสัญญาใช่ไหม แล้วเนกขัมมะสังกัปปะ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นกระบวนการของ เนกขัมมะวิตก เนกขัมมะวิตกอัพยาปาทวิตก อวิหิงสาวิตก คือเราจะไม่คิดในทางพยาบาทไม่คิดในทางเบียดเบียน ความคิดนี้เป็นอกุศล เป็นเหตุให้นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยปรากฏ มันเป็นผืนนาที่ไม่ดี ในผืนนาที่ไม่ดีเนี่ยมันมีหลายระดับ มันยังสัตว์ให้ได้แต่ภาพนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดาบางพวก อันนี้จัดอยู่ในกลุ่มก้อนใหญ่ๆคือ หีนายธาตุยาเรียกว่าเป็นธาตุอันสาม วิญญาณังปฏิทิตัง กามาภโวจะเกิดขึ้น กามาภโวจะ ปรากฏขึ้นเป็น กายหลายแบบคือสัตว์นรกเดรัจฉาน เปรตวิสัยมนุษย์แล้วก็เทวดาบางพวกเทวดาในพวกกามภพ เทวดากามภพก็จะมีจาตุมหาราชิกะดาวดึงยามา ดุสิตนิมมานรดีปรินิมิตวสวัตตี พวกนี้ได้ธาตุอันสามทั้งสิ้น ดังนั้นภายใต้ธาตุอันสามมีความหยาบความประณีตของมัน อยู่ในนั้นด้วย ในความหยาบในธาตุอันสามที่เป็นความหยาบมากๆเนี่ย อารมณ์นั้นจะเป็นอารมณ์ประเภทใดพระองค์ตรัสว่าคืออารมณ์อกุศล อกุศลธรรม นั้น อกุศลกรรม3อย่างคือ อกุศลกรรมอกุศลกรรมบท10เนี่ย ก็คือการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหก พูดยุยงให้เขาแตกกัน พูดคำหยาบเพ้อเจ้อ แล้วก็ความโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น ความพยาบาทความมีมิจฉาทิฏฐิ10อย่าง อารมณ์10อย่างเนี้ยพระศาสดาชี้เลยว่า สัตว์จะยังอัตภาพให้ได้นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ส่วนกุศลกรรมบท10เป็นเหตุให้มนุษย์และเทวดาปรากฏ นั้นตรงข้ามกันคือการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูด โกหกไม่พูดยุยงให้เขาแตกกัน ไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อเพ้อเจ้อเนี่ยคือคำพูดที่โปรยประโยชน์ที่จะไม่มีที่ตั้งไม่มีที่อ้างอิงไม่ประกอบด้วยประโยชน์ โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นพยาบาทมิจฉาทิฏฐิ ถ้าเราแก้ตรงนี้ได้เนี่ย ตรงกันข้ามกันเนี่ยก็คือ กุศลกรรมบท10มนุษย์ปรากฏเทวดาปรากฏ อารมณ์ระดับสูงขึ้นไปพวก ได้สมาธิปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน นี้จัดเป็น มัชฌิมายะธาตุยาถ้าวิญญาณังปฏิทิตังไปตั้งอยู่ที่นั้น รูปภโวก็เกิดขึ้นพวกนี้ก็จะได้พรหมกายิกาอาภัสสรสุภกิณหาเวหภละ อีกชั้นหนึ่งปณีตายะธาตุยาพวกนี้ก็เป็นเทวดาระดับอรูป นี่คือคติห้าที่พวกเราเนี่ยเคยเกิดกันมาหมดแล้ว ท่องเที่ยวไป ตอนนี้มนุษย์ก็100 ปี100 ปีตายตายเสร็จ ก็อยู่ที่ จิตเราไปตั้งในอารมณ์ใดอัตภาพของสัตว์จะยัง ให้เป็นไปตามอารมณ์นั้น อันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดี ดังนั้นมรรควิธีที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสสอนก็คือการละนันทิเนี่ยเป็นปฏิปทาหรือเป็นนิสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้น นั่นคือเราพยายามเอาวิญญาณเนี่ยออกจากผืนนา เอาเมล็ดพืชออกจากผืนนาเอาวิญญาณออกจากอารมณ์ มันมีที่ตั้งสี่ที่ใช่ไหม แต่เรายังไม่หลุดพ้นเมื่อยังไม่หลุดพ้นเนี่ยมันต้องตั้งสักที่หนึ่ง ที่ที่พระศาสดาให้ไปตั้งไว้คือกาย ดังนั้นเราจึงเอา พระองค์จึงให้เอาจิตมาตั้งอยู่ในกายคือลมหายใจ ซึ่งพระองค์ตรัสว่าลมหายใจเนี่ยเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายด้วย การเอาจิตมาตั้งอยู่กับลม ก็คือเอามาตั้งอยู่กับกายนั่นเอง พระองค์จึงเรียกอานาปานสติว่าเป็นกายคตาสติด้วย เอาจิตมาตั้งอยู่กับที่ตั้งที่เดียว แล้วถ้าจิตจะไปตั้งอีก3ที่ที่เหลือให้รีบละให้รีบทิ้ง หลักการเป็นอย่างนี้ให้เราเข้าใจว่าเวลาเรามาทำสมาธิเนี่ย พระศาสดาได้สอนตรัสสอนหลักการอย่างนี้ไว้ นี้จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องมานั่งละ นันทิ ละการผูกจิตติดกับอารมณ์ ไม่ให้จิตไปรับรู้อารมณ์ เพราะการจิตรับรู้อารมณ์นั้น ภพมีขึ้นเมื่อภพมีขึ้นชาติมีชาติมีชรามรณะมี อย่างที่เราสัจชายะพระศาสดารู้เหตุเกิดของความตาย เหตุดับความตายเหตุเกิดความตายคือ ภพมี ทำให้เกิดชาติชาติทำให้เกิดชรามรณะ สัตว์ก็จะเกิดเวียนเกิดแก่เจ็บตายอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ดังนั้นการจะดับความตายให้ได้ต้องเข้าไปดับที่เหตุ เหตุของตายคือเกิด ก็ต้องไปแก้ที่เกิดเหตุของเกิดคือภพ ก็ต้องไปแก้ที่ภพ วิญญาณสร้างภพก็รีบละภพเลย การที่เราเข้าไปยึดเพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ก็แสดงว่าใจเราไปยึดอารมณ์นั้นก็อย่ายึดโยนทิ้งละ ที่พระองค์บอกทำให้กระจายไม่ทำให้เป็นกองทำให้มอดไม่ทำลุกโผล่ขว้างทิ้งไม่ถือเอา ยุบมันอย่าก่อมัน ดังนั้นเราจึง มีการละความเพลินอยู่เรื่อยๆการละความเพลินใช้ได้ทุกอิริยาบถ โยมจะเดินไปที่ไหนโยมก็มีความเพลิน เดินไปคิดไป เราก็ทิ้ง ให้รู้อยู่ว่าขณะนี้กำลังเดิน ให้ใจมารู้อยู่กับปัจจุบัน ขับรถกวาดบ้านล้างถ้วยล้างจาน ทำอะไรก็ตาม ขณะที่เรารู้อยู่กับปัจจุบันตรงนั้น ไม่ให้จิตปรุงไปเรื่องอื่นปรุงระวางนั่นน่ะ เรามีสติมีสัมปชัญญะเรากำลังละความเพลิน เรากำลังละการผูกจิตติดกับอารมณ์ เรากำลังละภพเรากำลังละกรรม เรากำลังละชาติ พูดได้หลายแบบ พอเราเข้าใจอย่างเงี้ยบริบทอย่างนี้เราจะเข้าใจหมดเลยอ๋อทำไม พระศาสดาบอกอ๋อละชาติละกรรมสิ้นกรรมดับกรรม พูดเพื่อให้คนที่เข้าใจ หรือการมีอินทรีย์แต่ละแบบเนี่ยเข้าใจ จริงแล้วก็เหมือนกัน เป็นการแตกลูกธรรมะออกไป นี่คือการเข้าไปดับเหตุเกิดของความตายว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้มี เมื่อสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จะเกิด ดังนั้นถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็จะไม่มีเพราะการดับไปสิ่งนี้สิ่งนี้จะดับไป เมื่อสิ่งนี้มีคือเมื่อชาติมีชรามรณะก็ต้องมี แต่เมื่อชาติไม่มีชรามรณะก็ต้องไม่มี นะ เมื่อภพมีชาติก็มี นะเมื่อภพไม่มีชาติก็ไม่มี พระองค์จึงตรัสว่าพรหมจรรย์นี้เป็นไปเพื่อการละขาดซึ่งภพ เราก็ฝึกละภพเรื่อยๆ ดังนั้นโยมจะยืนเดินนั่งนอน จะเดินยืนนั่งนอน ฝึกใหม่ เพราะพระศาสดาจะพูดเดินก่อน เดินแล้วมายืนแล้วมานั่งแล้วมานอน นะเหมือนพูดว่าดินน้ำไฟลม เราพยายามจะพูดให้ตรงกับบทพยัญชนะพระศาสดาว่าเราจะเดินยืนนั่งนอนเราก็จะ พยายามละนันทิคือความเพลิน ให้จิตมาอยู่กับปัจจุบัน ขณะเราทำอย่างนี้เราได้ภาวนาแล้วนะ เรียกว่าเราภาวนาแล้ว เรียกว่าเราสำรวมอินทรีย์แล้วเรียกว่าเราเป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว ผู้ไม่สำรวมอินทรีย์คือผู้ที่ประมาท ผู้สำรวมอินทรีย์คือผู้ไม่ประมาท ขณะโยมสำรวมใจให้มาอยู่กับอารมณ์อันเดียว คือกายของเรา เอามาตั้งอยู่ในที่ตั้งอารมณ์อันเดียวนี้ โยมทิ้งนามธรรมอีก3ตัวที่เหลือ โยมเป็นผู้ไม่ประมาท เรากำลังสังวรสำรวมอินทรีย์ ซึ่งทำได้ทุกอิริยาบถ ขณะนี้ก็เรียกว่าเป็นการภาวนา ทุกขณะที่ทำอย่างนี้ชื่อว่าอวิชชาจางคลายไปหายไปอยู่ทุกขณะ วิชาเกิดขึ้น วิชาจะเกิดขึ้น พระองค์จึงตรัสว่าเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร อวิชชาคือความไม่รู้จะค่อยๆจางคลายไปจางคลายไปทีเล็กทีน้อย เพราะเมื่อเราเห็นการไม่เที่ยงการแปรเปลี่ยนเนี่ย ต่อไปเราจะเห็นความดับ อนิจจสัญญาอันบุคคลเจริญกระทำให้มากเนี่ย ต่อไปเนี่ยทุกขสัญญาจะมั่นคง คือการเห็นการแตกสลายการดับสูญ เพราะเราเห็นการเปลี่ยนแปลง องค์จึงเรียกอนิจเจทุกขสัญญา เราจึงต้องเห็นไม่เที่ยงถ้ายังเห็นดับไม่ได้ไม่ทัน เห็นเปลี่ยนก่อน จะเห็นเปลี่ยนต้องเอาจิตมาอยู่ในที่ที่เดียวอารมณ์มันเดียว ปุ๊บเราจะเห็นว่ามันเปลี่ยนมันเปลี่ยน เราก็รู้อย่างเนี้ยมีสัญญาอย่างเนี้ยว่ามันเปลี่ยนตลอดมันเปลี่ยน สิ่งใดเปลี่ยน สิ่งนั้นต้องดับ เราก็สังเกตให้ลึกขึ้นไป พอเวลาจิตเปลี่ยนแล้วเนี่ยดับจริงไหม มันเคยรู้ลมตอนนี้ไม่รู้แล้วไปรู้ความคิด ก็แสดงว่าสิ่งหนึ่งหายไปสิ่งใหม่เกิดขึ้นใช่ไหม ลม คือกายเป็นรูปนะรูปดับ นามเกิด จิตเราเพลินไปสักพักเรารู้ตัวเราดึงกลับมาที่ลม นามดับรูปเกิด เราเห็นอย่างนี้บ่อยๆ เป็นปัญญาละ หรือเรียกว่าวิปัสสนาละ เรียกว่าเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป ของรูปและก็นาม ถ้าเราเห็นแค่นี้เห็นอย่างนี้ ศรัทธาและเชื่อมั่นคงอย่างนี้ พระองค์ก็ให้ทำอย่างนี้ซ้ำๆทำซ้ำๆ องค์ก็บอกไม่มีสิ่งใดที่อริยสาวกผู้นั้นจะต้องทำให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้ ในพระสูตรเรื่องกัปพลีกาลาหาร อาหารสี่อาหารคือวิญญาณ ถ้าเราเห็นวิญญาณเนี่ยกินอาหารเนี่ยมันไปกินรูปเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยนี่กินอาหาร เราจะรู้ว่านามรูปเกิดดับ พอเรากำหนดรู้การเกิดดับนามรูปได้เนี่ยพระองค์บอกทำแค่นี้ ไปจนถึงพระอรหันต์เลย นั้นจริงๆแล้วภาพรวมของการประพฤติปฏิบัติเนี่ยมีแค่นี้ มีแค่นี้ที่เรามานั่งตามกัน แต่ทีนี้ทำไมต้องมาเรื่องรักษาศีล ฝึกจิตเลยได้ไหมก็ได้ คนแต่ก่อนไม่พูดเรื่องศีลศีลมาบัญญัติทีหลังเนี่ย ทำสมาธิเลย ก็ได้ แต่บางคนทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะศีลไม่ดีไง มันเลยมีเครื่องกังวลเยอะ เป็นเรียกว่าเป็นปริโภทเครื่องกังวล พอศีลไม่ดีข้อประพฤติกายกับวาจาไม่ดีเนี่ย วิปฏิสารความเดือดร้อนใจมันจะเกิดขึ้น ซึ่งความเดือดร้อนใจเนี่ยมันเป็นผืนนาไม่ดีเป็นอกุศล เป็นเหตุให้จิตเนี่ย ไม่ปราณีตไม่ผ่องใส เป็นนิวรณ์ห้าเป็นอกุศลที่แท้จริง จึงเป็นเหตุให้พระองค์เนี่ย สอนให้เรามารักษาศีลเป็นเบื้องต้น นี่เราทราบเหตุที่มาที่ไป จะถามว่าทำสมาธิเลยได้ไหมได้ นะแต่กังวลไหมล่ะกังวล จะละความกังวลยังไงเอาไปทำกายวาจาให้ดี อย่างเงี้ย แต่บางคนก็เลยไปติดว่าพอบอกให้ทำกายวาจาดีก็เลยคิดว่าถ้ากายวาจาไม่ดีทำสมาธิไม่ได้ ได้ทำไปเลยแต่เดี๋ยวจะรู้เองว่าทำได้ยากหรือได้ง่ายใช่ไหม เป็นอย่างนี้ จะได้หายสงสัยไง นะลองทำไปเลย นะ มันก็เลยมาเป็นเหตุเรื่องของศีล ทีนี้พอมาเรื่องศีลปุ๊บเนี่ย มันก็เลย มีศีลมีพรต มากมายเกิดขึ้น พระศาสดาก็บัญญัติศีลแบบเนี้ย ไม่ฆ่าไม่ขโมยไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมา เป็นพื้นฐานศีลห้า แต่ศีลของผู้ที่ไม่ใช่สัมมาสัมพุทธะก็มีเหมือนกัน เขาก็กำหนดข้อประพฤติกายกับวาจาเขา ก้มกราบกองไฟ เดินลงสู่น้ำในเวลาเช้ากลางวันเย็น ก็จะมีข้อประพฤติกายวาจาหลากหลายแบบเข้ามาอีก มันก็เลยต้องแยกว่าเป็น ศีลอันเป็นอริยะหรือศีลปตปรามาส ศีลที่เป็นไปเพื่อการหลุดพ้นเป็นไทยแก่ตัณหาไม่ถูกครอบงำด้วยทิฏฐิ ทิฏฐิที่ผิดผิดหรือว่าศีลที่ถูกครอบงำด้วยทิฏฐิตัณหาที่ผิดผิด เห็นนะ มันก็แตกลูกออกมาอย่างนี้อีก ให้เข้าใจว่าศีลพรตมันเป็นอย่างนี้ เราก็จะเข้าใจคำว่าศีลพัตตปรามาส ปรามาสความลูบคลำ คือมันไม่มั่นไม่แน่น มันเป็นข้อประพฤติที่เอ๊ะใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจ ทำแล้วได้ผลไหม นะมันก็ลังเลอยู่อย่างเนี้ย นี่ก็คือ สังโยชน์อันมีในเบื้องต่ำ สามข้อแรกที่โสดาบันต้องละได้ สักกายทิฏฐิความเห็นว่าตัวตนในขันธ์ทั้งห้าเลย วิจิกิจฉาสงสัยลังเลศีลพัตตปรามาส ตินนังสัญโยชนานังปริคยา สามสังโยชน์ สิ้นเนี่ยโสดาบันสกทาคามี ทีนี้พอจะขึ้นมาสูง จาก โสดาบันกับสกทาคามี ก็จะต้องละกามราคะได้ นั้นถ้าละกามราคะได้ ละเครื่องผูกในกาม สัตว์ติดอยู่ในอะไร ในพระสูตรหนึ่งก็จะมีติดอยู่ในกามกามสัญญา ในเรื่องของเนื้อที่กลับมา กินสวนผักของชาวสวน ก็เพราะติดในกามกามสัญญาสองอันนี้ผู้เจ้าก็จะพูดเน้น แต่กามไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้นกามมีความละเอียดกว่านั้นอีกหนึ่งระดับคือ กามสังกัปปะ ซึ่งคนที่ไม่เคยได้สดับในคำตถาคตจะมองไม่เห็นตรงนี้ การปรุงในกามจะไม่เห็น แต่จะเห็นแค่กามฉันทะกับกามสัญญา ปุถุชนเนี่ยละสองอันนี้ได้ แล้วก็ยังติดข้องอยู่ในเนี้ย แต่กามวิตกนี่รวมหมดเลย แล้วก็กามโยคะก็รวมหมด กามโยคะโยคะคือเครื่องผูก นั้นถ้าพูดว่าเครื่องผูกพวกเนี่ยรวมตั้งแต่ สังกัปปะด้วยสัญญาด้วยแล้วก็ตัวธาตุด้วย ตัวธาตุทำให้เกิดฉันทะขึ้นมาพอใจในธาตุ พอใจในธาตุ ผ่านไปหวนระลึกถึงความพอใจในธาตุนั้น กามสัญญาอีก ก็ยังเป็นเครื่องผูก ปรุงแต่งมานะ อยากได้สิ่งนั้น แล้วก็คละเคล้ากันกับสัญญาในกาม คละเคล้ากันเป็นกามวิตกอย่างนี้ ตัวนี้ก็ยังเป็นเครื่องผูก นั้นเครื่องผูกในกามก็จะมี ระดับของ ความพอใจใน รูปเสียงกลิ่นรสสัญญาในกามแล้วก็ กามสังกัปปะ ตรง จัดตัวละเอียดเนี่ย ว่าเป็นกามที่แท้จริง เมื่อกามสังกัปปะเกิดขึ้นเนี่ย สัตว์ก็จะมีความพอใจในสังกัปปะที่ปรุงมาจึงเรียกว่าสังกัปปราคะ พอใจในการปรุงตรงนี้แล้ว พระองค์จึงเรียกสังกัปปราคะเนี่ยว่าเป็นกามที่แท้จริง เพราะมันเป็นตัวละเอียดทำให้ กลับมาสู่กามภพได้อีกกลับมาสู่กามสัญญากลับมาสู่กามฉันทะได้ หลักการในการปล่อยวางกามสังกัปปะซึ่งเป็นตัวละเอียดของกามก็ หลักการเดียวกันคือเห็นอริยสัจสี่เห็นการเกิดการดับ หรือเรียกว่าการเห็นนิสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้น ซึ่งก็ใช้หลักการเดิมคือนั่งรู้ลมหายใจเข้าออก หลุดไปวิตกเรื่องใด หลุดไปกามวิตกทิ้ง ละทิ้งดังนั้นในกามวิตกมีกามสังกัปปะอยู่ในนั้นอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าเราละนันทิตลอด มันก็จบ กามโยคะก็จบเหมือนกัน ละเครื่องผูกในกามได้เพราะมันหมดแล้วนะ แต่มันจะสลับกันมาสลับหน้าตากันมาเรื่อยๆเพียงแต่เราดูไม่ทัน หรือเราดูแล้วรู้แล้วเห็นแล้วเราเชื่อเลยว่านี้เป็นเราพอใจ ปุ๊บมันก็ย้อนกลับมาอีก นี่ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เนี่ย เราจะรู้ว่า กามโยคะวิสังยุตโตเมื่อไหร่ คือสิ้นแล้วจากเครื่องผูกในกามเมื่อไหร่ เราก็จะชัด ว่าเราจะ มีตัวเช็คว่าอ๋อกามมันมีแค่ไหนจบหรือยัง ไม่งั้นนักปฏิบัติเวลาจะจบเรื่องกามก็ยัง คิดไม่ออกเอ๊ะเราทำมาแค่นี้จบหรือยัง เราไม่รู้ว่าจบหรือยังเพราะเราไม่รู้ว่ามันมีกี่ตัว มันยังเหลือตัวละเอียดอีกไหมอะไรเป็นตัวละเอียด พระศาสดาก็มาแจกแจงตัวละเอียดในแต่ละระดับให้ของกาม เราก็จะ เข้าใจชัดขึ้น อันนี้ถ้าใครได้ตรงนี้ก็สังโยชน์ตัวที่4ก็สิ้น1 2 3 4พอได้มา4ปุ๊บก็เป็นผู้ที่พลากแล้วจากกามเรียกว่ากามโยคะวิสังยุตโต พวกนี้ก็จะเป็นพวกอนาคามี อนาคามีก็จะผุดขึ้นเป็นตัว ในภพนั้นๆในที่นั้นภพนั้น แล้วก็ไม่กลับจาก ที่นั้นเป็นธรรมดาปรินิพพานในที่นั้น พยาปาทวิตก ก็มีอีกต่อจากกามวิตกก็ขึ้นมาเป็นพยาปาทวิตก ขึ้นมาเป็น เนคขมะ วิตก หรือว่า วิหิงสาวิตก ในทางฝั่งตรงข้ามก็เป็นขึ้นมาเป็นเนคขมะวิตกไล่มาเรื่อยซึ่งทั้งสองอันก็มีทั้ง ความพอใจไม่พอใจในการได้มาซึ่งสิ่งเหล่านี้ทั้งสิ้น นี่ให้เห็นภาพรวมของการ ที่เรามารักษาศีลมานั่งสมาธิมาเจริญภาวนา เป็นไปเพื่ออะไรพระองค์จึงบอกเป็นไปเพื่อการพ้นจากความแก่เจ็บตาย ถ้าเรายังต้องแก่เจ็บตายอยู่ในปัญหาคืออะไรนะปัญหาคือเราต้องไปเกิดในนรกกับเนรฉานเปรตวิสัยอีกแน่นอน นะซึ่งพระศาสดาก็ได้พยากรณ์ไว้ นะการพยากรณ์ของพระศาสดาเป็นหนึ่งไม่มีสองผิดไม่ได้ ถ้าเรายังไม่ได้ สร้างเหตุเพื่อความเป็นอริยบุคคลหรือได้แตะความเป็นอริยบุคคลเนี่ย ยังไงก็ต้องได้เกิดในนรกกับเนรฉานเปรตวิสัยอีกแน่นอน ซึ่งพระศาสดาก็ตรัสว่าพระองค์ไม่เห็นการจองจำอื่นใดที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้าย ยิ่งกว่าการถูกจองจำในนรกกับเนรฉานและเปรตวิสัย